สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel พี่หมวยแล้วนะคะ นี่เป็นคลิปแรกจะบอกว่ากลับมาพบไม่ได้ นี่เป็นคลิปแรกของการลง YouTube เป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้จะมากินเนื้อย่างกันนะคะ วันนี้พี่หมวยเป็นคนทำเอง มีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไงทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ จะทำน้ำจิ้มก่อนนะกันเลยน้ำจิ้มแจ่วนะคะ มา พริกพริกพริก ใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไป สอง พอกลัวเผ็ด ก็น้ำตาล เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ในการทำ อุ๊ย ช้อนเขาไม่ได้ สั่นเอา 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 อุ้ยลมแรง วันนี้ลมแรงนะคะ ข้างๆบ้านนี่ลมแรงมากเลย อ่า ต่อไปก็มะนาว หั่นมะนาวนะคะ มะนาว มะนาว ชู มะนาว มะนาว สองลูกเลย สองลูกเลย มะนาว ต่อไปก็ ผงนัว ข้าวคั่ว <laughs> หนูเรียกผงนัว <laughs> ต่อไปก็ข้าวคั่วนะคะ อันนี้ทางบ้านทำเอง คุณแม่ทำขายเองเนี่ย ข้าวคั่ว อุ้ย แกะไม่ออก นี่ใส่ ใส่ให้มันสะใจไปเลยนะคะ ต่อไปน้ำ น้ำปลานะ ปิดซอส ไปเราก็ใส่ปิดซอส ดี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  พอแล้ว ไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ไปหาผักก่อนแป๊บหนึ่ง ไปหาผักก่อน ไม่รู้ว่า จิ้มแจ่วเขาใส่อะไรแต่เนี่ยพี่ หมวยว่าจะใส่สองอย่างนี้แหละ ผักชีกับ ผักชี นี่เขาเรียกผักชีเนาะกับหัวหอมเอ้ยต้นหอม ใส่แค่นี้แหละเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องใส่ผักอะไรมั่งเดี๋ยวจะหั่นก่อนนะคะ หั่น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  เมื่อกี้ไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หั่น เป็นเชฟกระทะหลุด วันนี้วันหยุดนะคะ ก็เลยหาอะไรทำหาอะไรกินกับคุณแม่นะคะ แต่วันนี้คุณแม่จะไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น เพราะจะให้พี่หมวยทำเองหมดทุกอย่างเลย ไม่เป็นไรค่ะ ก่อเตาเราก็จะออกก่อเองนะคะ วันนี้ คน คนให้เข้ากันนะคะ นี่น้ำตาเอ้ยออกมาแล้วน้ำจิ้ม รสชาติเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราขอชิมแป๊บนึงโอ้ยทำไมมัน ไม่อร่อยเลย <laughs> รสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะ มันขาด ขาดทุกอย่างเลย อ๋อ ลืมใส่ นี่ ผงนัว ใส่ไปก่อน ลืมใส่หลายอย่างมากเลย รู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใหม่ มันไม่เห็นนะ หมาหมาชิมดูนะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าพี่ดาวว่า เอ้ยพี่หมวยว่ามันแปลกๆหมาหมาชิมให้หน่อย เป็นไงมั่ง
โอเค
ผ่านค่ะผ่านอันนี้ก็ชิ้นต่อไปเลยนะคะ หมูค่อนข้างจะเนื้อสีแดงสวยอยู่มั้ง อันนี้คือหมูสวยหรือเปล่าไม่รู้ เราจะน้ำในกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราจะน้ำในกระทะ หั่นยากมากเลย แค่นี้ดีกว่า แค่นี้ดีกว่า เออ รู้แล้วทำไมถึงใช้อันใหญ่ มันดีกว่าจริงๆนะ อ่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ การหมักแล้วนะคะ ไปล้างมือมาแล้วเรียบร้อยนะคะถึงขั้นตอนการหมัก เอาแค่นี้ใช่ไหม มาเอาแค่นี้ใช่ไหม ฮะ อ๋อโอเค แล้วก็ใส่ผงนัวนะจ๊ะ ผงนัวเสร็จแล้วก็ใส่ เราใส่ไม่กี่อย่างนะ ฟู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  นี่ แล้วก็ใส่ นี่ นะ แค่นี้ละครับ แล้วก็ การคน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  คนให้เข้ากันนะคะ
ไม่ไม่เอาหมดเหรอ
เอาหมดเลยเหรอ โอเค โอเคค่ะ สรุปแล้วหมูไว้ที่คุณแม่วางไว้นี่คือเอาหมดนะ นี่คือหมูอีกชิ้นหนึ่ง มาม่าเสร็จแล้วใช่ไหมเนี้ย อันนี้ล้างแล้วใช่ไหม โอเค นี่คือหมูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่จะสับ ที่จะมาหั่น ไม่ใช่สับสิ ที่จะมาหั่นนะคะ นี่หมูอีกชิ้นหนึ่ง คือคุณคุณแม่บอกว่าให้เอาหมดนี่เลย ก็เดี๋ยวจะหั่นก่อนนะคะ หั่นต่อ หมวยก็เดินมาเอาถ่านเพื่อจะไป ก่อเตานะคะ เออสองถุงนี้ น่าจะเป็นถุงนี้แล้วกันนะ นี่ถ่านของคุณแม่ นี่ ถ่านถุงนี้จะเอาไปก่อเตานะคะปะอ่ะกว่าจะทำได้แต่ละอย่างนี่ทรมานมากเลย จะไปก่อเตานะคะ ดูซิว่าเตาเราจะติดไหม จะได้กินไหมวันนี้ มาหลัง ตอนแรกว่าจะไปข้างๆบ้าน แต่รู้สึกว่าข้างๆบ้านมันร้อนมากก็เลยเปลี่ยน location มาอยู่ตรงครัวคุณแม่นะคะ นี่คือ วันนี้เราจะใช้ ไอ้นี่ในการย่างนะคะ เนื่องด้วย นาบดีคุณแม่แนะนำว่าอันนี้ดีกว่า นาบดีกว่า แล้วเราก็จะ ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ เราจะใช้ เตาถ่านนี่นะคะ ในการย่าง พี่หมวยทำการก่อเตาแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะไหม้เตาแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักจนกว่าถ่านจะติดนะคะ เดี๋ยวก็จะมาย่างหมู ย่างกันนะคะ โอ๊ยโอ๊ย น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งนะจะติดอะ ตอนนี้ไฟเริ่มจะติดแล้วนะคะ เมื่อกี้ทำการ พี่หมวย ทำการจุดไฟ มันจะติดไหมไม่รู้ดูนะ ดูสภาพเตาสิ น่าจะใกล้จะติดแล้วมั้ง โอ้วันนี้มันเป็นวันที่แสนทรมานกว่าจะได้กิน เอาหลังจากนั้นเราจะเอากระทะอันนี้นะคะ ไปใส่ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง มันจะติดไหมมันเหมือนจะติดนะ จริงๆ ดูสิ ก็เกือบจะติด ตอนนี้สำเร็จแล้วค่ะ เตาติดแล้ว พอเตาติดแล้วเราจะเอากระทะนะคะ ใส่ แล้วเราก็จะย่าง หมูย่างกันค่ะ นี่ดูสิ น่ากินมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้กินนานมากแล้ว หมูย่างเนี่ย โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ อืม วันหยุดก็ขอซะหน่อย จะได้ไม่ ไม่ฟุ้งซ่านตอนนี้แบบ ร่างกายไม่ได้ปะทะหมูย่างเนี่ย มาเกือบสามเดือนสี่เดือนแล้ว ที่บ้านพี่หมวยเนี่ยไม่ค่อยได้ย่างแบบใช้ตะแกรงเท่าไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่คุณแม่จะทำแบบนี้ให้มากกว่าแล้วพี่หมวยก็เลยลองเลียนแบบดูบ้าง นี่เป็นไงล่ะคะสีน่ากินไหมเอ่ย หน้าตาพอได้ไหมคะเนี่ย ลองลองกลับด้านดีกว่าเนาะ ด้านนี้น่าจะสุกแล้ว เอ้ย ไม่ไหม้ไม่ไหม้ด้วย นี่ไม่ไหม้ด้วย อืม
โอเคแล้วน่ากิน
อยากให้สุกแบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือการเลียนแบบ การทำของคุณแม่มานะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มานั่งทำแบบนี้ นี่ชิ้นนี้น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง
กินจิ้มเลย
อุ้ยร้อน
กินเลยที่น้ำจิ้มกินเอาตะเกียบจิ้มกินเลย
ร้อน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  โอ้ยร้อน โอ้ย ชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไง อืม อืม ได้อยู่นะ น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลย เค็ม <laughs> อืม ได้ได้ได้ค่ะ เดี๋ยว จะรีบย่างนะคะ แล้วเราจะไปรีบกินกัน นี่ย่างเพิ่มนะคะ ตัวนี้ย่างเพิ่ม ทำไมเนื้อบางอันมันสีขาว เนื้อบางอันมันสี น้ำน้ำตาลน้ำตาลล่ะ มามะทำไมมันเป็นแบบนั้น
หมัก ซอสไงหมักซอสเข้าที่หรือเปล่า
ได้อยู่นะ ก็หมักเข้าที่อยู่นะ ไม่เลย
แล้วกินกับส้มตำไหมล่ะนี่แม่ตำส้มตำ
เดี๋ยวจะกินส้มตำด้วยนะคะ เป็นไงบ้าง ดูสิ ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะกินอีกชิ้นหนึ่ง ร้อนอะ โอ้ยร้อนเหลือเกิน ร้อน โอ้ย อืม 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 อร่อย เดี๋ยว ตัดรอบเดียวเลย เดี๋ยวพี่หมวยขอย่างให้มันเสร็จรอบเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะกินกับ ส้มตำด้วยหรือเปล่า พี่หมวยก็ย่างหมูได้จากครึ่งทางแล้วนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปกินกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับหมูย่างที่พี่หมวยเป็นคนทำเอง วันนี้จะมากินคู่กับส้มตำของคุณแม่นะคะ อ่า มาลองกันดีกว่าเนาะแต่แอบชิมไปแล้วล่ะ ตอนย่างหมู น้ำจิ้มเหรอ สุดยอดเลย เค็ม ยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ จะลองกินละ ตักใส่ข้าวน้อย กินเข้าไป กินเข้าไป พี่หมวยขออนุญาตใช้มือนะคะ ชิมก่อน อืม อืม ไม่ได้กินหมูย่างมานานมาก อร่อยมาก ถ้ากินคู่กับส้มตำของคุณแม่นะ คุณแม่ทำอร่อยอยู่แล้วส้มตำ อันนี้การันตีได้ค่ะ อืม เผ็ด อืม พี่หมวยใช้เวลาทำสามชั่วโมงในการปิ้งหมู คือนานมากไหมนานหรือเปล่าสำหรับพี่หมวยนี่ว่านานนะ แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยตอนนี้ อืมได้กินอาหารของคุณแม่ได้กินฝีมือตัวเอง มีความสุขแล้วค่ะ กับวันหยุดหนึ่งวันของพี่หมวยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบหรือ ผิดพลาดประการใดในคลิปนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขกับ ทุกๆวันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ